พ่อ
อะไร
เขามีอะไรจะถามพ่อ
ว่ามา
เอาเขียนขึ้นเบิ้ง
เออเอา
ถ้าจะสมมุติให้ดูนะ
เออ
ถ้าสมมุติว่าเฮา รถล้มแม่นบ่
เออ
เออ ทางนี้ไปโรงพยาบาล
เออ
เออทางนี้ไปสถานีตำรวจ
เออ
อันนี้คือจุดที่เราล้มใช่ไหม
เออ
เออทางนี้ไปโรงพยาบาลทางนี้ไปสถานีตำรวจใช่ไหม
เออ
ทางนี้ไปบ้าน
เออ
เราจะไปไหนก่อน
ไปบ้าน
เราจะไปไหนก่อน
ไปบ้าน
ให้ตอบใหม่เราจะไปไหนก่อน
ก็ไปโรงพยาบาลเนาะ
ไม่ ไปล้างก่อน ไปล้างมือ
อ๋อ
ไปล้างแขน
เหรอ
เออ
ไปไหนมุกมาไงวะ
ไปล้างแขนไปล้างแขน
แม่ก็ไปก่อนไปก่อนนะ
ไปไหน
อ่ะไปไกลๆตีนกูนี่ โอ้ยโหโคตร
ไป
นี่นี่มงนี่นี่
เออก็เลยได้กิน
โอ้
บ่เป็นบ่ได้ดอกมากันกบมาเอ่ยบ่ได้ดอก
มาไม่จ้ะ
สัมพอใส่เบ็ดบ่ได้จะเคลื่อนแล้วเนาะ
ใจลากไปกับเนิบช่วยกันลากยาวไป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 ยาว